สวัสดีครับหมูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับวันนี้ผมขอกราบอีกหนึ่งครั้งนะครับสวัสดีปีใหม่ครับผม 2567 กันนะครับก้าวเข้ามาถึงแล้วนะครับผมกับเดือนแรกคลิปแรกของเรานะครับผมประจำเดือนมกราคม 2567 กันนะครับผม มันมีเกณฑ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับผม นี่คือภาพรวมๆนะครับผมของปี 2567 เดือนมกราคมกันนะครับผม ก็มีการนะครับผมวันนี้ที่รอคอยครับผม ของใครหลายๆคนเพราะว่าดาวพฤหัสของเรานั้น กลับมาเดินหน้าปกติแล้วนะครับผมในวันที่ 10 นะครับผมวันที่ 10 นี้จะมีเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะครับผมเรื่องของความโชคดีและโชคร้ายจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ส่วนใหญ่ดาวพฤหัสของเรานั้นไปในมุมที่ดีกันส่วนใหญ่นะครับผม ครับแล้วก็ ดาวดวงอื่นก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับผมดาวของเราก็คือ ดาวเสาร์ดาว ราหูของเราตรงนี้นะครับผมแต่ไส้ในจริงๆแล้วมีองศาเปลี่ยน ความหมายก็เปลี่ยนตามได้ ครับผมส่วนพระอาทิตย์ก็ย้ายทุกเดือนนะครับผมตอนนี้มาเข้าอยู่ที่ราศีมังกรมีเกณฑ์อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมดาวพุธในช่วงสิ้นเดือนนะครับผมประมาณวันที่30ก็เข้ามาอยู่ร่วมกันกับราศีนี้นะครับผมกับดาวอาทิตย์ราศีมังกรครับส่วนดาวศุกร์ของเรานั้นในช่วงวันที่20ก็มีการย้ายเข้ามาใน ชาวราศีธนูนะครับผม จะมีเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับพบกับการพยากรณ์กันนะครับผมชาวราศีมังกรกันนะครับผม ประจำเดือนมกราคม 2567 มีเกณฑ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับผม อันนี้คือสภาพดาวที่ลอยอยู่ประจำเดือนมกราคมกันนะครับผมชาวราศีมังกรก็อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ตอนนี้จะมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธเข้ามา ส่งอะไรนะส่งกระแสให้เกิด เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับผมแต่เหตุการณ์ตรงนี้น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนื่องจากดาวพุธเป็นดาวน้ำนะครับผมมาเจอดินร้อน ก็เป็นเรื่องของคำพูดคำจาเป็นเรื่องของความไม่สบายใจที่จะเกิดขึ้นนะครับผม ส่วน นี่ไฟครับผมมาเจอดินร้อนนะครับผมก็ จะมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้นนะครับผม มาเลยนะครับผม ชาวราศีมังกรของเราตรงนี้ ประจำเดือนมกราคมกันนะครับผม พอดาวอาทิตย์มาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ให้ระวังนะครับผมเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผม เหตุการณ์ดาวอาทิตย์ในตรงตำแหน่งนี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ สิ่งที่จะ ทำให้ ขอโทษทีนะครับผมเป็นสิ่งที่เกิดเรื่องของการพูดจา กันแบบ ใส่ความพูดจากันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นลักษณะของการ พูดให้เสียเครดิตพูดให้ ยุแยงตะแคงรั่วเกิดขึ้นนะครับผม ทำให้เรานั้นต้อง ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ เกี่ยวกับอะไรพวกนี้พูดจาลับหลังเรา เหตุการณ์ก็จะมีเป็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็ชาวราศีมังกรก็ระวังหน่อยแล้วกันว่าเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้ ส่วนพอมันวิ่งเข้ามาปุ๊บมันจะตีโกนกับ ดาวมฤตยู สูญเสียเกิดขึ้นได้ ในเรื่องที่ไม่ดีนะครับผม อยู่ในภพอะไรภพปุตตะเกิดขึ้นนะครับผม เกณฑ์ที่อยากจะได้อะไรใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าเรา เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็จะทำให้เราเสียผู้เสียคนได้เหมือนกันเสียชื่อเสียเสียงได้นะครับผม จากเรื่องของคำพูดคำจาที่มันจะไม่ค่อยดีเกิดขึ้น ส่วนในมุมกลับกันมุมที่ดีมีเพราะว่าดาว พุธของเราตรงนี้ที่บอกว่าเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจานะครับผมการเดินทาง ไกล ส่งผลให้การงานการติดต่อสื่อสารสำเร็จครับผมนะเดือนนี้นะครับผมถ้าทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางทางไกล ติดต่อสื่อสารทางไกล ทำได้เลยครับผมมีเกณฑ์ที่ดีเกิดขึ้นนะครับผมประสบความสำเร็จ มาต่อนะครับผม ในภพมรณะกันบ้างนะครับผมภพมรณะดาวอังคารที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าดาวอังคารนั้นก็เป็นดาวที่มัน เกี่ยวกับเรื่องของลูกบู๊ลูก ความวู่วาม บุกชน ทั้งหลายนะครับผมมาอยู่ในภพวินาศ ก็ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่ในเรื่องของการใช้อารมณ์การใช้ความรุนแรง ก็จะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นวินาศก็อยู่เงียบๆคนเดียวดีกว่า ส่วนมันจะเกิดจากตรงไหนอันนี้นะครับผมปึ๊บเป็นการตีโกนเข้ามานะครับผม ภพอะไรภพพันธุนี่เองภพพันธุ ก็ให้ระวังบอกเลยว่าหนึ่งถ้าเกิดว่ามีเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม การไม่พอใจการ ใช้คำพูดรุนแรงนะครับผมจะทำให้เรา เสียแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เกิดขึ้นนะครับผมต้องกลับไป กลับไปอยู่เงียบๆคนเดียวเพราะว่าเป็นภพของการที่มันต้องอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผม จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ อะไรประมาณนี้พี่ปานาอาก็ให้ระวัง เกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆนานาอาจจะไม่พอใจแล้วไปพูดนู่นนี่นี่เกิดขึ้นได้นะครับผม อันดับต่อมานะครับผม ความรัก ดาวศุกร์การเงินความรักของเรานั้นตอนนี้เข้าอยู่ในภพที่เสียเพราะว่าอยู่ในภพวินาศแล้วก็อยู่ในเรือนไฟนะครับผมเอาการเงินก่อนการเงินนั้นมาปุ๊บใช้หมดมาปุ๊บ ออกไปใช้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผม อยากมีอยากได้อะไรก็ซื้อซื้อเสร็จคนก็จะ ดูหมิ่นก็จะเรียกว่าคนจะหมั่นไส้คนจะเอาเป็นนินทาก็ต้องระวังเกิดขึ้นได้นะครับผมการที่เรามีของแล้วก็กลายเป็นว่าอยากใช้ของโดยไม่ได้คิดก็อาจจะถูกคนเขาหมั่นไส้ได้เช่นเดียวกัน เรื่องของความรักมีเกณฑ์ที่จะเข้ามานะครับผมความรักที่ แอบอยู่ซ่อนอยู่ ความรักแบบชู้สาวชั่วโมงนี้ อาจจะเกิดทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาได้มีเข้ามาจริง แต่ทุกอย่างก็ต้องปิดปิดบังๆไว้ทุกอย่างก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดนะครับผม โอเค ต่อมานะครับผมเหตุการณ์จะมีอะไรอีกบ้างดาวเสาร์อยู่ในภพกระดุมพระนะครับผมภพกระดุมพระ ดาวเสาร์ก็ที่เรารู้อยู่แล้วว่าโทษทุกข์ทายเสาร์ชั่วโมงนี้ ต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบค่อยๆทำงานไปทีละอย่างทีละอย่าง คนเดียว แล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่อยๆเดินตามบันไดขั้นไปเรื่อยๆนะครับผม หาคนช่วยหาที่พึ่งไม่ค่อยได้ ก็จะเป็นออกแนวๆนี้เรื่องของการเงินมา ทำไปทำไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็จะมาครับผม เพราะว่าดาวเสาร์ของเรา ให้คุณที่หลัง มาดูตัวนี้ต่อครับผมดาวราหูของเรา ดาวราหูของเราตรงนี้อยู่ในภพสหัชชะนะครับผม ภพสหัชชะแปลว่าอะไรแปลว่าเพื่อนฝูง แปลว่าญาติพี่น้องนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะนี้ในช่วงเดือนนี้นะครับผมดาวราหูเราทำองศาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยดี เจ็บป่วยนะครับผมก็ เกี่ยวกับเรื่องของอะไรญาติพี่น้องเพื่อนฝูงครับผมก็มีเกณฑ์ที่จะพักผ่อนไม่พอสุขภาพเสีย อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะครับผม อันนี้ก็คือภาพรวมๆนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม ก็ เรื่องของอารมณ์เรื่องของ บางอย่างเรา คิดก่อนบางอย่างไม่พูดก็ได้ไม่เป็นไรบางอย่างไม่มีอะไรอึดอัดใจมาก เก็บไว้บางครั้งอาจจะดีกว่าบางครั้งไม่ต้องรอถึง timing ถึงเวลาที่ถูกต้องแล้วค่อยออกมาก็ได้ครับผมออกมาเร็วก็อาจจะมีแต่เรื่องเสียลองฝากไอ้เรื่องอะไรแบบนี้ลองไปคิดดูนะครับผม ถ้ามีสติทุกอย่างเอาชนะได้หมดครับผมขอให้โชคดีทุกท่านครับชาวราศีมังกรครับ ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ ประจำเดือนมกราคม 2567 กันนะครับผม ก็ปีหน้าฟ้าใหม่ยังไงครับผมทุกอย่างก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะครับผมทุกคนทุกอย่างก็คงมีอุปสรรคมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายกันเข้ามานะครับผม ก็ใน วโรกาสขึ้นปีใหม่นี้นะครับผมก็ ขอกราบอวยพรนะครับผม ให้ทุกๆท่านนะครับผมประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับผมเข้ามาทั้งปี 2567 เลยนะครับผมคิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม ครับ ผมอูหมอดูจิตอาสานะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับผมฝ่าฟันอุปสรรค ให้มันพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผมครับก่อนจะจบรายการนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปดีๆเหล่านี้นะครับผมครับสวัสดีปีใหม่ 2567 ครับสวัสดีครับ